ก็สวัสดียามเช้าๆ เหมือนเช่นเคยครับ มีคนป่าชาแนลพาเพื่อนมา ดูกับดักปลาครับ ยังไม่เคยโชคดีเหมือน คนอื่นๆเขาเลย เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าวันนี้ มีตัวให้เราไหมครับ พื้นที่ท้องนาก็โอ้โห กว้างสุดหูสุดลูกหูลูกตาครับ ข้าวสวยกันทุกคนครับเขตนี้ น้ำที่เราปล่อยออกก็ ยังเหลือเยอะมากเลยครับ ไม่รู้กี่วันถึงจะแห้งนี่ ครับ น้ำไหลจน ลุ้นไปด้วยกัน โอ้วันนี้ได้ช่อนตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่พอสมควรโอ้ได้กระปูด้วย โอ้วันนี้ได้ช่อนครับ ใหญ่อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนึง ผลงานวันนี้ของเราครับ ได้ช่อนตัวนึงครับ แล้วก็กระปูแล้วก็หอยเชอรี่ เดี๋ยวกระปูเดี๋ยวเราจะทำ เหยื่อกบ ใส่กบกันครับดักกบกัน น้ำไหลอย่างแรง แต่ปลาไม่เข้าครับ โอเคเดี๋ยววันหน้ามาลุ้นกันใหม่นะครับ